สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งจีนของเรานะคะ ก็ขึ้นงามแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนแรกก็โรยดินไปใช่ไหม รอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เลย ขึ้นยอดอ่อนนะคะ ตอนนี้ขึ้นเป็นผักบุ้งจีนปลูกเอาไว้ผัดนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วจ้า ขึ้นงามๆเลยนะคะ ตอนนี้เราลดน้ำแต่เราลดไม่เยอะนะคะ ค่ะ ผักบุ้งจีนบนบ้านนะคะ ส่วนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ แดดร้อนมากเลยจ้ะ พามาดูผักบุ้งจีนของเรานะ อันนี้ก็เป็นผักต่างๆนะคะ จะมีทั้ง นี่กำลังงอกนะคะ พวกผักนี่กำลังงอกหมดเลยนะคะ นี่นะคะผัก อากาศร้อนมากนะคะ ดูแดดก็รู้เลยนะ แดดร้อนมากนะจ๊ะ นี่แหละโควิดก็ตายด้วยแหละแดดนี่แหละ แดดกลางวันแดดร้อน แดดแดดร้อนมากๆเลยค่ะ ค่ะต้อง มันจะสะท้อนนะคะ สะท้อนแดดนะคะ บังไปด้วยนะคะคนนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยจ้า จะเห็นภาพนะคะ ตอนนี้ก็ดินนะคะ เราก็จะมาดูทางด้านนี้ตอนนี้ กำลังขึ้นอยู่นะคะกำลังขึ้นอยู่นะคะ เราต้องให้เขาโตก่อนจะรู้ว่าเป็นต้นอะไรบ้างนะคะ มีทั้งคะน้า นะคะ มีทั้งคะน้าผักบุ้งจีนนี่ก็ขึ้นเยอะแล้ว นะคะ ต้องให้ดินร่วนซุยนะคะเขาจะขึ้นง่ายนี่อยู่บนบ้านนะคะ ช่วงนี้เราก็ปลูกไว้ทานเองเนาะ ทานเองนะคะ ทานเองเลยจ้า นะคะเราก็ไปดูตรงนู้นนู้นนะคะ ก็จะขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ เราขอ ขึ้นก่อนนะคะ ดูต้นไม้ ใบหญ้าไป นะคะ ตอนนี้กำลังปลูกเขานะคะ ก็ต้องขึ้นก่อนนะคะ เพราะเราอยู่บนบ้าน นี่นะคะ ขึ้นงามเลย นะคะอุ้ยเดี๋ยว ลุยนี่ก่อนนะคะ ไปเหยียบพอดีเมื่อกี้เนี่ยไปเหยียบ เขาเดี๋ยวเขาตายเขากำลังต้นอ่อนน่ะ ไม่ได้เลยนะคะ ทนุถนอมมาก นี่ค่ะผักบุ้งจีน ชมผักบุ้งจีน อยู่บนบ้านนะคะ ถึงว่าเนื้อที่เราไม่ใหญ่นะคะ นิดหน่อยนะเราก็ปลูกได้นะ ช่วงแล้วก็โรยโรยเป็นดินเปล่านะคะ เป็นดินธรรมดานะ เป็นดินยังไม่ขึ้นนะคะ นี่เราเอาเมล็ดโรยนะคะ เมล็ดก็ขึ้นงามก็ขึ้นเลยค่ะ ก็ขึ้นเลยนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ มาดูนะคะมาดูต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอบรรยากาศดูก่อนนะคะ บรรยากาศน่ะร้อนไหมแดดแดด แดดร้อนมากเลยนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ ดูต้นมะละกอของเรานะ จะได้กินลูกเปล่ามันก็แซมลงมาแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะ ต้นมะละกอนะคะขึ้นไปแล้วสูงทีนี้ก็เขาจะออกใบข้างๆนะคะขอให้ลูกมันขอให้ลูกติดเถิดนะ นะคะ ขอให้ลูกติดเถอะค่ะ นี่นะคะ โอ้ เข้าไปเลยนะคะเนี่ย แดดมันร้อนมันก็ลำบากเนาะ เพราะว่าแดดร้อนนี่ก็ทำให้ ทำให้ต้นไม้เนี่ยแห้งได้เราต้องหมั่นรดน้ำ รดน้ำพรวนดินนะคะ นี่นะคะ จะได้กินทุกทีก็ต้องใช้เวลาระยะเวลานะคะ นี่ก็ขึ้นต้นไอ้ข้างบนยอดข้างบนนะคะมะละกอมันก็ตายนะคะมันก็จะ มามาแตกไอ้ยอดล่างๆนี้นะคะ ถ้าได้กินลูกก็โอเคเลยปลูกบนบ้านนี่เดี๋ยวดูรากเขานะคะ ดูรากเขาค่ะ นี่นะคะเห็นไหมพื้นที่แค่นี้เองนะคะ รากเขาต้นใหญ่ขึ้นมาเลย ถือว่าปลูกได้มันก็ดีมันก็ไม่ไม่อยากตัดเขาเขาเป็นร่มนะคะเราใช้เป็นร่มไม่ไม่ให้แดดร้อนได้เนาะ ไม่ให้แดดร้อนได้นะคะ นี่นะคะราก นี่นะคะ อ่าผักบุ้งจีนอีกที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เลยจ้า อันนี้จะอันนี้จะเพิ่งขึ้นอีกนะคะเราโรยไปตรงนี้อีกนะคะผักบุ้งจีน นะขึ้นงามขึ้นต้นเล็กนะคะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันมีทั้งผักชีนะคะ ผักชี อันนี้กำลังขึ้นมาอีกนะคะ กำลังขึ้นมาอีก ช่วงนี้มันโควิดนะคะก็ออกไปไหนไม่ได้เนาะก็มาปลูกต้นไม้กันเถอะนะคะให้คลายร้อนด้วยนะคะมีต้นไม้อยู่ที่บ้านนะคะทำให้ร่างให้เราเนี่ยนะคะสดชื่นไม่ร้อนเพราะเราออกไปข้างนอกนะคะ ผู้คนนะคะแต่ว่า กรุงเทพก็ตอนนี้ก็ผู้คนก็ไม่เยอะนะคะส่วนมากก็จะพักอยู่ที่บ้านนะ พักพักอยู่ที่บ้านนะคะไม่ไปไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าถ้าไปอยู่ที่ชุมชนเยอะๆนะคะ มันทำให้เรา ติดโรคได้นะคะ ที่เราไม่ตั้งใจนะคะมันสัมผัสกันนะคะมันก็ติดก็ได้แค่จามหรือไอมือก็ต้องล้างบ่อยๆนะคะปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะถ้ามีมีเวลาก็ต้ม ต้มน้ำสมุนไพรนะคะของเราเองนะคะทานที่บ้านได้นะคะอันอย่างนี้ก็มีปลากะเพรานะคะ ที่สวนกะเพรา กะเพราแล้วก็กระจีกระชาย กะเพรากระชายตะไคร้ขิงมะนาวนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะต้มไปเป็นหม้อเลยนะคะเราก็กินน้ำมันป้องกันได้นะคะเวลาเราออกข้างนอกหรือเรากลับมาบ้านนะคะเราก็มาดื่มนะคะมาดื่มเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง ดีขึ้นป้องกันไวรัสฆ่าไวรัสนะคะอันนี้ก็ทำทุกวันนะคะทานแล้วเหงื่อจะออกนะคะเราจะทำจะทานเช้าดื่มเช้านะคะ เช้าเย็นนะคะกลางวันเราไม่ต้องนะคะดื่มเช้าเย็น ก่อนนอนนะคะน้ำมีทำน้ำกระชายก็ทำไว้ต่างหากนะคะอันนี้จะทำทำอีกสูตรนึงนะคะเพราะบ้านเรามีพืชสวนครัวมีตะไคร้ด้วยเห็นไหมคะตะไคร้นะคะเราก็จะตะไคร้ที่บ้านเนี่ยแหละทำนะคะ นี่แหละค่ะตะไคร้นะคะต้นตะไคร้ นี่กับผักบุ้งนะคะผักบุ้งเนี่ยกินมีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับทุกๆคนนะ ทานผักบุ้งเนี่ย มีประโยชน์มากนะคะ นี่นะคะ ตะไคร้ก็มีประโยชน์นะคะว่าจะปลูกกระชายเอ้ ปลูกกระชายเพราะเรามีมีรากกระชายอยู่นะคะ มีรากกระชายเราก็จะเอากระชายเนี่ยมาปลูกนะคะตอนนี้เราก็ปลูกแค่นี้ก่อนเพราะว่าก็ต้องแดดมันร้อนนะคะข้างบนดูแสงแดดค่ะแดดร้อนมากเลยนะ เราไม่มีใครช่วยปกป้องเราเราต้องปกป้องคุ้มครองตัวเราเองนะคะด้วยพืชสมุนไพรที่เราปลูกหรือว่า ของที่อยู่ในครัวเราก็เอามาต้มน้ำกินนะคะ ค่ะเราไม่ออกแล้วก็เอาเวลาตรงนี้แหละค่ะมาทำ น้ำสมุนไพรกินเองนะคะสวนครัวบ้านเรามีอยู่แล้วนะคะเราก็ กินไปเลยนะคะทำไปเลยจ้ะเพื่อให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะนี่แล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้ผักหญ้ากินถึงจะมีที่ที่นิดเดียวเราก็ปลูกได้เนาะค่ะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านทุก ทุกคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคโควิดนะคะที่ร้ายแรงอยู่ปัจจุบันนี้นะคะขอให้มีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ